มาสวัสดีปีใหม่น้าเทียน น้องแม่ผม วันที่ 12 มกราคม ใช่ป่ะ
คนเดินนะ คนเดินได้
ใช่ป่ะ น้องยายเชียนป่ะ
ป้าจะลุกท่าเดียว
ถ่ายแล้วยัง
ถ่ายแล้ว
จะลุก
ฮะ
ที่หนมหิ้วไปดูยังอะ
เดี๋ยวดิ
จะลุก
<laughs> ขอดู ขอดู
ไปรับพระมา
<laughs> น้าเทียนบอกขอดูหน่อย
คุยไม่ต้องห่วง
ก็บอกขอดูหน่อย เดี๋ยวถ่าย ไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะ ที่นี่บ้านนะคะ อย่าคิดว่าเป็นโรงพยาบาลนะ อันนี้บ้านครับ บ้านน้าเทียนนะครับ นี่คนเลี้ยงนี่ ลูกสาวคนเล็ก
ไม่กล้านั่ง
แน่ดูนี่ ไม่ใช่โรงพยาบาลนะ บ้านนะ อย่าคิดว่าเป็นโรงพยาบาล ใครเห็นนี่ก็เป็นโรงพยาบาล เตียงเป็นแถวเลย
เลือกนอนเอา
เพิ่งได้นาทีเดียว เดี๋ยวผมไปลง YouTube
แล้วแอ๊กนอนไหนอะ
เตียงนึง
ตอนนี้
อายุ 92
แล้วกลางคืน
อายุ 92 ป่ะ
ไม่ถึง
91 80
ป้าเชียน 84 ป้าเชียน ฉันน่ะ 84 แล้วนะ
บอกแล้วว่าห่างกัน 4 ปี
แม่ผม 95 แล้ว 96 แล้ว
บอกเขา 95
ตุลาเนี่ย 96 แล้วแม่ผมอะ
ลดไป 10 ปี
เหลือ 80
นี่ลูกชาย ลูกสาว
แล้ว ปลดเกษียณแล้ว ขับรถ ตอนนี้ขับรถรับจ้างคนไปดูลิเก
เลิกทำงานแล้วนะเทียน เขาบอกอายุ 60 ให้เลิกทำงาน
ไว้ผมถ้าสวย
สวยเยอะเลย จะเป็นนางเอกลิเกไง
ใช่ไหม มันไม่สวยเนอะ
จะเป็นนางเอกลิเกไง เนี่ย
ดูน้ำหมอนบ้างหมอนบ้าง
เนี่ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะไป เออ น้าเทียนก็เดินไปสิ อยู่ว่างๆก็เดินไปบ้านน้าทอนแค่นี้ ก็เดินไปสิ บ้านน้าทอนแค่นี้
เดินไหวไหม เดินไหวไหม ไปหาบ้านน้าทอน ไม่ไหว
นะ เดี๋ยวตกบ่อ
เดี๋ยวกลางคืนถ้าเราเกิดเราหลับ
แล้ว
เฮ้ย ทำไมตัดต้นไม้หมดเลยอ่ะ
เออ ตัดต้นอะไรถึงมันโล่งๆ
ที่ถนนเนี่ยเห็นตัดหมดเลย
ที่ทางเข้านี่ใช่ไหม ไม่งั้นแล้วการไฟฟ้าเขาไม่ปักไฟ
อ๋อ แล้วทางสาธารณะป่ะ
ฮะ
เป็นทางสาธารณะยัง
ไม่ ส่วนบุคคล
อ๋อ เป็นส่วนบุคคล ขอไฟใหม่เหรอ
น้องยายเชียนอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวคือปกติอาจจะใช้อยู่แล้วไฟ
น้องยายเชียนอีกคนนึง
เนี่ยใช้ไฟทั้งถนนและคลอง
อ๋อ
ถ้าไฟคลองดับก็เปลี่ยนไปใช้ถนน ถนนดับก็ใช้
ฉันน่ะสิเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้ไฟถนน
มีสองหม้อ
แต่ข้างในไฟคลอง
มีสองหม้อ ถึงว่าทำไมตัดต้นไม้หมด
ตัด ไม่งั้นแล้วเขาไม่
วันที่ 12 มกราคม
ยังไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
2568
จะเปลี่ยน
มาสวัสดีปีใหม่
มาให้แต่เราต้มข้าวต้มอยู่
ณทร น้องแม่ผม อายุ 88 ปี
แล้วเดี๋ยวต้องกลับไปส่งพี่นุชเหรอ
พี่นุชเอารถมาอีกคันนึง
ไม่เดี๋ยวเขาได้ไม่ต้องไปส่ง
อ๋อเมื่อวานพี่เปิ้ลกับพี่โหน่งมา
อ๋อเข้ามาเมื่อวาน
เมื่อแวะเมื่อวาน
ไม่เห่าแล้วนะลูก
เราฟังพระ
อากาศ
เออ เรื่องพระเข้ามาเองเลยพี่นุชนิมนต์พระ
บอกเขาบอกเขาไม่กินด้วยพระฉันก่อน
ไม่แล้วเข้ามาเองหรือเปล่าคะ
ฮะ
พระเข้ามาเอง
เดี๋ยวก็โทรก่อนเขาถามอยู่เปล่าอยู่เขาฉันเช้าแล้วไง
อ๋อ
เสร็จแล้วโนก็เอาสามองค์เลย ดูไปให้ว่าให้แม่ไหว้หน่อย
ใส่บาตร
เออให้มันเด็ด
แล้วเข้ามาไง
ฮะ
แล้วเข้ามาไง อ๋อ พี่หนงไปรับ
นั่งข้างหลังมาสามองค์
โอ้โห
ตังค์ก็ไม่มี ATM ก็ไม่ได้ไปเป๋าโป่งไม่ได้ไปก็โทรหาจุ๊บดีว่าเอาโทรศัพท์ไป
แล้วถวายพระป่ะ
เออบอกจุ๊บโอนตังค์ให้น้าหน่อยสินะไม่มีตังค์เลยใส่ซองใส่พระตังค์ก็ไม่มี คือถ้าโอนใส่หนงก็ต้องมี ATM อีกหนงก็ไม่ได้เอา ATM ไป แล้วก็โอนให้หนง
ร้าน
หลานให้หนง
อ๋อร้ายหนง
ซื้อเทียน
อ๋อ
ซื้อธูปซื้อเทียนเนี่ย
อ๋อ
ก็
โอ้ให้ร้านหนงเลย
เลยก็ใส่ไป200 200 200แล้วก็ค่าธูปเทียน100กว่าบาท
อ๋อว่าจะถามอยู่
แล้วเสร็จแล้วก็มาก็เนี่ย
เขาโทรหานะแต่เช้าแล้วป้าตันน่ะ
ให้ถือให้ขอศีลดี
เขาโทรหานะแต่เช้าเลย ว่าแม่เป็นไงบ้าง
สวดเสร็จแล้วก็ถวาย พอพระไปก็บอกเอากินข้าว
แล้วน้ำหมอนเป็นไงบ้างน้ำหมอน
หลงไงหน่อยเขากลับจากโรงพยาบาลไม่ยังมาเชียร์มาสิ
พี่โหน่งบอกพูดอยู่วันหนึ่ง
พูดอยู่วันคืนหนึ่งอ่ะคืนไม่ได้นอนอ่ะ
พี่โหน่งเขาเล่า
ใช่แล้ววันนั้น
แม่ดิ
เชียนพูดถึงยี่ทอนอ่ะว่าเดี๋ยวจะไประยองเนี่ยไม่จะไปไหนเดี๋ยวให้ตะไม้มารับไปบอกตะไม้ไปรับอย่าไม่ต้องอย่าไปนะยังไม่ต้องไปนะตะไม้มารับจุ๊บก็ได้จุ๊บไปจุ๊บก็ได้จุ๊บไม้ยัง
พูดถึงแต่คนตายพี่น้ำหมอนเหมือนกัน
ประหยัดบุญมีประหยัดด้วยนะ
พูดถึงแต่คนตายตอนนี้อียาแต่มันไม่กลัวเพราะอะไรเพราะมันไม่รู้จัก
อ๋อ
มันก็เลยไม่กลัวจริงๆมันกลัวแต่มันไม่รู้จักคนที่น้ำหมอนพูดถึงอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เขามาแล้วสิเอ้ยเขามาแล้วเมื่อวานใช่ไหม
เขามาตั้งแต่วันเย็นแล้วเนี่ยอยู่ในห้อง เดี๋ยวไปดูน้ำหมอนหน่อยสวัสดีปีใหม่ น้ำหมอน ข้าวยัง
ปิดฟ้าหน่อยดีนอนโป๊เลย
ฮะ หนาวนี่ อยู่ในห้อง อ้าวไม่ได้เปิดแอร์ ไอ้นี่แอร์ตัวนี้ใช้โซลาร์เซลล์อ่ะ
ไม่ทราบนะ
โอ้ไม่รู้
หมอสวัสดีค่ะ
จ้า
12 มกราคม 2568
แหมลูกสาวสวยจัง นี่ถ้าเรามีลูกชายเราก็จะขอเลย
ใช่
เจ้าของแล้ว
เอาตอนนี้เลยไม่ให้กลับบ้านเลย ว่าไงพ่อ เฮ้ยแม่เขาอนุญาตนะ
เหรอ
พ่อว่า
เค้ก Swensen's ซะด้วยนะ
ช็อกโกแลต
ลูกสองคนเอาใจใส่ก็ได้ของ
เท่าไหร่ 800เหรอ
ขวัญแล้วได้เป็นของขวัญแล้วเนี่ยนี่
มือถือลงพ่อ
ชอบมาชอบมา
Happy birthday Happy birthday
เทียนสมัยไหนอ่ะ
พี่บุ๊กหาย
ห้องน้ำอ่ะ
พี่บุ๊กก่อนพี่บุ๊กหาย
8 มีนาคม 2568
เมื่อคืนมีเทียนของ
อ๋ออยู่โทรศัพท์ไหมมั้ง
ไอ้งานวันเกิดแอนนี่ตั้งอยู่ตรงนี้
พัดลมมาจากตรงไหน
อยู่ตรงนี้ไฟไหม้มาก
พัดลมมาจากตรงไหนอ่ะ
ลมข้างนอก
อยู่ไหนพี่บังนี่
เฮ้ยลมมาจากไหนอะ
ลม
ลมพัดลมเหรอ
พ่อก็ดิ
อ๋อ ลมพัดลม
ถ่ายวิดีโออ่ะพ่อ
นี่ถ่ายวิดีโออยู่
นี่เอาเทียนนี้ไหม
เอาเทียนเดิมเหรอ
เทียนเดิมอันนี้เทียนแม่นะ
เทียนพี่จุ๊ก
เทียนใคร
เทียนพี่จุ๊ก
ไม่ได้เหรอมันนอนงั้นอ่ะ
ตอน ไวๆล่ะกี่แท่งวะเนี่ย6 7 7 9 8
ดับแล้วเทียนน้อยเหลือเกินมันน่าจะเป็นเทียนกินได้ใช่เหรอ
มีอะไรกินได้
เอาดับ Happy birthday to you
เลย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday บุกมาทางนี้ นี่บุกมาถ่ายทางนี้ Happy birthday
บอกไปเรื่อย
to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
To you วันเกิดลูกสาวผม อายุ36แล้ว
36แล้วเหรอ
อุ้ยมันติดช็อกโกแลตแล้วติดน้ำตาล
ไฟลุก
เป่า
ไฟลุก
เท่ากับซอยสุขุมวิทเลยนะ
ได้
S&P อ่ะ
S&P นี่ไง
ปนรถให้เลยเหรอ
เออดีน่ากิน
เออ
ฮะ
สรุปมันไม่ต้องแช่เย็นเหรอ
เอานะแอดมาเลือกก่อนนะแอดจะเอาอะไร
กี่ร้อย
อ๋อโถ มันปักเทียนก็สักเกือบมิดด้าม
มันปัก
เนี่ย
มันปักลงไปเลย
ตัวก้อนนะ
กลัวเทียน
กลัวล้มกลัวล้ม
นี่อะไรอ่ะ
เดือนหน้ามีวันเกิดใครไหมเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ย
จมลงดิ
กลัวล้ม
เดือนหน้าสงกรานต์ไง
เทียน
โถ
กลัวล้ม
อันนี้น่ากินอ่ะรสอะไรวะเนี่ยที่สวยอ่ะ อืมทำอะไรเอว
เอามึงเจ้าของเค้กมึงเลือกก่อนสิ
ไม่ใช่
S&P เหรอ
มีเป็นเชนๆเลยเว้ย
เออ มีหลายรสเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้มันมีหลายรสเว้ย
เอานะแอดเอารสอะไร
นี่คือมันเป็นเค้กแบบนี้เลยเหรอ
เอออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้
น่าจะใบเตย
อันนี้น่าจะชาเขียวป่ะ
ใบเตยหนูว่านะ
S&P นี่ดูแตงโมนี่ ลูกละ220 บาท ประมาณ 13 โลอะลูกนี่ไงนี่ดูเทียบกับมะยงชิดเนี่ยมะยงชิดนี่ใหญ่กว่าไข่ไก่อีกนะ <laughs> วิ่งลูกใหญ่มากอ่ะยังหนักอึกเลยอะตลาดนัด วัดไปคลองขุนศรีปากทางเข้า ซื้อแกหลายคนแล้วร้านนี้ <laughs> บอกเอา200แล้วกัน ก็บอกขอเหอะ ขอเหอะ นี่มีฉลากด้วย วันที่ 15 มีนาคม 2568 ซื้อที่ตลาดนัดวัดไปคลองขุนศรีจากนครนายก 5 กิโล กิโลละ 200
จังหวัดนนท์
จังหวัดนนท์8กิโล กิโลละ100มะม่วงโลละ50กินได้หมดเลย นี่ดูมะยงชิดเนี่ยมะยงชิดเมื่อวานซื้อมาทั้งหมด 13 โล 1,800 บาท หัวสองหัวสอง นี่มังคุดฝรั่งกล้วยมะม่วง แตงโมมะละกอ ผลไม้กินประจำทุกวัน ชมพู่กินเข้าไปเบาหวานได้ขึ้นเยอะๆ <laughs> หัวสองหัวสองศาลาตะแก้วยายเทิบเลย
对不你。
อย่างนี้นาน
ครัวยุพินบางขุนเทียน วันที่ 2 มีนาคม 2568
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
มีแล้วดนตรีสดด้วยนะ
ใครปรบมือให้ขอถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
รับประทานอาหารเย็น มากัน 5 คน มาถึงนี่ 6:05
วันนี้เราก็
ลูกค้าเยอะ
ครัวยุพินนะครับผม เทียนทะเล ย่านนี้ก็
เทียนทะเลบางขุนเทียน
เรียกได้ว่าร้านอาหารที่แน่นะครับ
นี่
ร้านเราบรรยากาศดีที่สุดนะครับ อร่อยที่สุดด้วยนะครับ
อร่อยที่สุด <laughs> อร่อยอยู่แล้ว เคยมากิน
ขอเพลงกันมาได้นะครับผมอยากฟังเพลงไหนก็ลองแนะนำกันมาได้
เลย ไม่ตามมันไม่ตาม ไม่ตาม วางไกลไปไม่ตาม นี่ต้องไหววางไกลไปจริงๆด้วย วางใกล้ก็ไม่เห็นวิวดิ
ตาที่ยังคงบอดลบคำว่ารัก ตัวที่ยังคงหนัก
มีดนตรีสดเล่นนะ
ภาพความหลัง คล้ายเรื่องเรือไม่คืนฝั่งถูกขังกลางคืนความงมงายยอมไม่ยังคงเจ็บจากการคิดถึง
นี่
จนมันเป็นที่หนึ่งจากความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่บ่าว
นี่เล่นดนตรีสดนะ
หัวใจ สั่งให้รัก จะมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจ
ชายทะเลบางขุนเทียน ครัวยุพิน
ยังคอยสั่งให้มีเธอเสมอ
วันที่ 2 มีนาคม 2568
พยายามจะลืมเท่าไรให้กลับมา ไม่เข้าใจ
วันนั้นมาเดือนกันยามั้ง
ไม่เคยได้เข้าใจ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเดือนกันยา
เธอนั้นคือความสุขที่เคยกอดไว้ เป็นเรื่องการยิ่งใหญ่ที่เคยใฝ่ฝัน แต่ฝันของเราไม่เท่ากันความหวังต้องพังที่กลางทางลองดูในกรอบที่ยังเก็บไว้ ลองคิดเรื่องต้นใหม่กับใครอีกครั้ง สุดท้ายทำไม่ได้สักอย่าง มันฝังใจอยู่แค่
อาหารมาแล้วมั้ง
มองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคงสั่งให้มีเธอเสมอ
แต่ปูยังไม่น่าจะมายังไม่น่าจะส่ง
พยายามจะลืมเท่าไรให้กลับเธอไม่เข้าใจ
ยังไม่มาเลย
ไม่เคยเข้าใจ